หน้ากากทุเรียนครับสองนาทีเช่นกัน
เฮ้ยสบายสบายคนเนี้ย
พร้อมเลยนะ เอาให้ได้สองนาทีจับเวลาครับ
อะไรเอ่ยทางก่อนเสียบ
แว่นตา
อะไรเอ่ยเข้าไปมีเสียงออกมาก็มีเสียงยิ่งเข้าไปลึกยิ่งมีน้ำอะไรเอ่ยยิ่งใหญ่ยิ่งคนเยอะ
เซเว่นอีเลฟเว่น รถบรรทุก
หมาอะไรพร้อมผอม
หมาไม่แดก
กาอะไรมีห้าเสียงครับ
กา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 
ทำไมนกจึงบินมาประเทศไทยจากทางทิศใต้
มันขี้เกียจเดินครับ
จระเข้หางขาดแล้วจะเป็นอะไร
เป็นแผลครับ
พยาบาลกลัวอะไรมากที่สุด
กลัวหมอฟัน
ทำไมชีวิตของคนเรานั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าแปรงเก่าใช้มานานแล้วครับ
และถ้าไฟไหม้วัดตอน สิบเอ็ดโมงพระจะร้องเพลงอะไร
ไม่ต้องห่วงฉัน
อะไรทำไม
เหล็กพลาสติกสายไฟฟ้า
น้ำอะไรที่โลกไม่ต้องการ
น้ำหน้าอย่างมึงไง
เฮ้ยอีดอกเห็ดอะไรอยู่ในวัง
เห็ดอลิซบี
ภัยธรรมชาติที่เกิดจากลมเรียกว่าอะไร
วาตภัย
น้ำเรียกว่าอะไร
อุทกภัย
แล้วไฟไหม้ต้องเรียกอะไร
เรียกรถดับเพลิงสิครับ
ประเทศอะไรมีนาอยู่กลางประเทศ
แคนาดากับปานามา
ทำไมขับรถชนนกจึงต้องติดคุก
เพราะมันคือนกหวีดที่ติดอยู่ปากตำรวจ
คนอะไรมีสองตา
คนที่มีสองใหญ่
ชีอะไรไม่ชอบว่ายน้ำ
She don't like swimming
นกอะไรเอ่ยตัวติดอยู่กับเท้าหัวติดอยู่กับเท้าปีกก็ติดอยู่กับเท้าปากก็ติดอยู่กับเท้าอีก
นกโดนเหยียบแล้วล่ะครับนะ
ช้างอะไรเบาที่สุด มดสามตัวยืนต่อแถวเรียงกันเรียกว่าอะไร
แอนแอนแอน
รองเท้าอะไรหายากที่สุด
รองเท้าหาย
แกงเขียวหวานไก่ทำยังไงถึงจะอร่อย
แดกสิครับ
ขนอะไรเกิดขึ้นในที่ลับจ๊ะ
ขนยาบ้า
ทำไมเวลาเปิดตู้ยาทำไมเราต้องเปิดเบาๆ
เพราะกลัวยานอนหลับตื่น
ปลาหมอตายเพราะอะไร
ตายเพราะไม่หายใจ
ทำไมปลาจึงต้องวางไข่
เพราะถ้ามันโยนนะไข่จะแตก
ต้นอะไรออกลูกเป็นแมว
ต้นตระกูลแมว
ยายพายเรือไปวัดเรือก็มีแล้วพายก็เอาไปยายขาดอะไรทำไมถึงไปไม่ถึงวัด
ขาดใจตาย
ปลาอะไรเป็นนายก
ปลาหยุดเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานเมื่อวันนั้นมาถึง
หมดเวลาครับ